สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่นเกม Destiny of Sun and Moon กับจาวิทเวอร์ชันใหม่นะฮะ บอกเลยนะครับว่า Destiny of Sun and Moon เนี่ย เป็นเกมที่มีลูกเล่นเยอะมาก เรียกได้ว่าเป็นเกมเรือธงเกมไพ่ตายของค่าย PG เลย เป็นเกมใหม่ด้วยนะ แล้วก็ยิ่งบวกกับจาวิทเวอร์ชันใหม่ที่แม่นสุดๆเนี่ย เปอร์เซ็นต์ลดก็คือลดจริงๆ เปอร์เซ็นต์เพิ่มก็คือมีโอกาสแตกมาก ถ้าเราไม่สะดวกกดตอนนั้นอะเราก็รอเปอร์เซ็นต์เพิ่ม พอเปอร์เซ็นต์เพิ่มปุ๊บ เรากดเลย ดูนะครับผมกดมาได้แล้วก่อนหน้านี้50,000ผมเลยอ่านให้ดู นั่นเข้า scatter ไปแล้ว แค่120 บาทอะใช่นี่กด ได้10 spin นะแล้วเกมเนี้ย มันไม่มีให้ซื้อ feature นะ แต่ที่มันไม่มีให้ซื้อ feature เพราะอะไร เพราะการเข้า feature ของมันแต่ละครั้งอะคุ้มค่ามากๆ มันมีคูณถึง2ด้านเลยนะครับผม ดูนะฮะจาวิทเปอร์เซ็นต์ขึ้นด้วยนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์กำลังจะลดลง แต่ยังไงเปอร์เซ็นต์มันขึ้นตอนเข้า scatter แล้ว ยังไงมันก็ต้องแตกแน่นอนนะฮะ อยู่ที่ว่าจะแตกมากขนาดไหน ดูนะครับผม ปล่อยให้เกมมันทำงานด้วยตัวของมันเองนะครับผม ตอนนี้ผมไม่ต้องกดอะไรเลย รอนับตังค์สบายๆ ยังไงได้ 3,600 โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย บอกเลยนะครับ เกมนี้ภาพสวยมาก แถมฟีเจอร์เขามีเยอะมากๆจริงๆ ต้องไปศึกษากันดูนะครับผม ถ้าใครอยากเล่นเกมใหม่แบบนี้ ก็ทักมาได้เลยนะที่นิก99 แล้วก็ถ้าใครอยากได้สูตรจาวิทอ่ะเขาแจกฟรีนะเว็บเนี้ย add ไลน์มาได้เลย @นิก99หรือไม่ก็ทักหลังแชทมาหรือไม่ก็พิมพ์99ใต้เมนก็ได้นะ เดี๋ยวจะแอบไปให้ทางเข้าเนาะบอกเลยนะครับว่าคุ้มสุดๆเลย จริงๆ ดูกันนะครับผม ยังไงรางวัลก้อนโตโอ้โห super mega win 26,000เฮ้ย ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เดี๋ยวนะฮะดูนะยังไงคูณ28คูณ52มึงบ้าหรือเปล่า ปกติเกมของค่าย PG คูณมากสุดก็คือ อันนั้นนะ50นี่ยังไงครับผมได้ไป6,000ไม่ธรรมดา รวมเงินรางวัลทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ 40,000ผมลงทุนไปแค่120 บาทเองนะครับเพื่อนๆ